เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยอีกที่หนึ่งขึ้นรถตู้คันเดิม เขายังดูแลเราอยู่เหมือนเดิม ไป แล้วตอนนี้นะคะ อุ้มก็ยังจอดรถไว้ที่เดิมอยู่นะ เพราะว่าเราก็ยังใช้บริการของเขาอยู่ เขาก็จะพาเราไปเล่นอีกจุดหนึ่ง มัณฑนาง่วงแล้วเพื่อนๆ
Sleepy?
So sleepy.
Tired.
มาต่อกันที่กิจกรรมยามบ่ายของอุ้มเลยนะคะ อุ้มก็จะไปสนุกเกิลต่อเลย เห็นไหมตามสภาพอากาศน้ำตอนนี้เนี่ยบ่ายนี้ น้ำใสสุดเลย โอเค next
Snorkel.
โอเค
Okay.
snorkel
Mask. Hi. How to breathe. Hi.
ก็คือการหายใจ
Okay. I R E U.
R E U เหมือนเดิม
And then mask. Just like this.
หน้ากาก
Yeah.
ใส่เข้าไป หน้าแบนอีกแล้วเพื่อนๆหน้าแบนทั้งวัน
Okay. Breathing slowly. Okay.
เขาบอกว่าให้หายใจช้าๆ
Water comes.
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราดำไปเรื่อยๆแล้วน้ำมันเข้าตรงนี้เราก็ทำการสะบัดน้ำออกโดยการที่ทำอย่างนี้
Hi.
ถ้ามันทนไม่ไหวเอาออกแล้วก็เคาะเลยอุ้มว่าทางสุดท้ายอะดีสุด
Hi.
โอเค
Okay.
ขอขยับหน้าใหม่หน่อยมันไม่ค่อยเข้าที่ หน้าเป็นแบน แบนกว่าเดิมนะโอเค
Okay.
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเล่นกิจกรรมทางน้ำตามอุ้มแบบนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะเพราะว่าอุ้มก็เพิ่งเริ่มเล่นกิจกรรมพวกนี้เหมือนกันก็สามารถทำได้เล่นได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยที่กลัวยังไม่กล้าที่จะดำน้ำลงไปนะก็สามารถที่จะเริ่มเล่น snorkel อย่างนี้แบบอุ้มได้เลือกเอาตามสะดวกเลยนะเพื่อนๆอยากจะเล่นอะไรก็เอาเลยอันนี้อุ้มเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างใครจะเล่นหมดนี่ทั้ง3แบบทั้งวันเลยก็สามารถทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวอุ้มไปลองเอาสั้นข้างยาวข้างดิเขาจะพาอุ้มไปได้ไหมโอเค
Okay.
ให้ไปด้วย ก็เดิน ขั้นแรกเลย เซนเซเขาก็บอกว่าให้เราทำความสะอาดตรงหน้ากากก็คือโดยการที่ใช้น้ำยาล้างส่วนตัว ทำแบบนี้แล้วก็ถู ไม่ต้องพึ่งน้ำยาล้างจานแล้วครับน้ำลายก็สะอาดได้หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่เลย เขาบอกว่าให้เราจับไว้เดี๋ยวเขาพาออกไป เขาบอกว่าตอนนี้สวยมากเลยมันมีทั้งปะการังแบบแข็งแล้วก็แบบนุ่มถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่กล้าลงน้ำลึกนะทำแบบนี้นะก็เห็นปลาได้เหมือนกันแล้วก็เห็นปะการังสวยๆได้เหมือนกัน ปลาดาวเพื่อนๆเฮ้ย เดี๋ยวเขาปล่อยลงไปนะค่อยๆปล่อยลงไปเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะมันจะลงไปยังไง โอ้โหเพื่อนๆก่อนที่อุ้มจะลงไปดำน้ำนะตรงเนี้ยมันยังไม่มีน้ำเลยอ่ะพอเล่นเสร็จแล้วพอขึ้นมาเนี่ยน้ำขึ้นมาแล้วอ่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องเป็นช่วงเวลาจริงๆสนุกดีเนาะ มาขึ้นกันเถอะ ก็จบไปแล้วนะคะทั้ง3กิจกรรมที่อุ้มเลือกทำแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตัวเองชอบได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบจะหมดเลยทั้ง3อันแบบที่อุ้มทำเนี่ยก็สามารถทำได้ภายใน1วันเหมือนกันแต่ตอนนี้นะเดี๋ยวอุ้มขอไปโอ้โหอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนละกันแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเราไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำกันเนอะ โหลุกได้แล้วเหอะไปถ่ายได้ละ จริงๆ โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วเพื่อนๆโหเห็นแดดอย่างนี้นะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวมืดเลยเพราะตอนนี้มันก็เย็นแล้วกิจกรรมต่อไปที่ควรจะทำที่ดีที่สุดเลยก็คือการไปเติมพลังกัน ขึ้นรถหิวแล้ว อ้าว นี่เขามานั่งได้ไงเนี่ย <laughs> ไปกันเลยดีกว่าเพื่อนๆอย่าสนใจตากล้องเลยโอ้ยอยู่ดีขึ้นมาบนรถที่ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือไปกินสเต็กกันเทปันยากิเพื่อนๆรู้จักไหมที่เราไปนั่งแล้วก็มีคนมาทำให้เรากินอยู่ตรงหน้าเลยเฮ้ยว่าแล้วก็อยากกิน search เบอร์เลยดีกว่า นี่ใส่จากเบอร์โทรศัพท์ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Capital Teppanyaki Steak House วันนี้ใช้พลังไปเยอะขอเติมเนื้อหน่อยเหอะโอ้ไม่ไกลเลย 7.5 กิโล พอดีทนหิวได้ ไป ถึงแล้วร้านนี้ไง Capital โอ้ท่าทางร้านเขาจะดังจริงนะเนี่ย คนมาเพียบเลยอะ นั่งตรงนี้เลยไหนดูสิ มีอะไรทานบ้างที่ร้าน Capital เนี่ยนะคะเขาก็จะมีเป็นเมนูเด็ดก็คือสเต็กเห็นไหมนี่อันนี้ก็คือจะเป็นสเต็กอย่างเดียวเขาก็จะมีขนาดไซส์ให้เลือกเลย S M L XL หรือว่า Big เลยก็คือมันก็จะมีตั้งแต่180 กรัมจนถึง400 กรัม ราคาตามนี้สำหรับคนที่ไม่อยากกินเนื้ออย่างเดียวอยากจะกินเป็นกุ้งเขาก็มีเนื้อบวกกุ้งด้วยนี่ S M L มีหมดหรือว่าจะไม่อยากกินกุ้งธรรมดาอยากกินเป็นแบบโห lobster เลยตัวใหญ่ก็จะมีทั้งสเต็กแล้วก็มี lobster ด้วยแล้วก็มี สเต็กกับไก่เผื่อว่าคนไหนเนี่ยไม่ทานเนื้ออุ้มเลือกเมนูนี้เลยดีกว่าเอาสเต็กอย่างเดียวเลย ขอเรียกพลังคืนหน่อยวันนี้เล่นตั้งแต่เช้าหิวไปหมดแล้ว ที่อุ้มสั่งเนื้อไปเขาก็จะมีเนื้อให้เลือก2อย่างก็คือเป็นเนื้อ tenderloin steak หรือว่า chuck flap steak ก็คือเขาจะมีให้เลือก2อันอุ้มเลือกเป็น tenderloin steak ระหว่างรอเดี๋ยวนั่งโหลดรูปลง Facebook ดีกว่าโหยเวลามาญี่ปุ่นนะเล่น Wi-Fi มันเลยหรือเปล่าเพราะว่าพื้นฐานของความเร็วที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันประมาณ100เมกตัวเนี้ย75เมกแล้วเร็วปรื๊ดเร็วปรื๊ด โอ้ยมาแล้วนี่ไง การทานแบบนี้นะคะที่มีพ่อครัวเขามาทำให้อยู่ข้างหน้าเตาแบบนี้เลยเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเขาก็เรียกว่าเทปันยากิ ก็คือวิธีการทำเหมือนกับสเต็กเนื้อแล้วก็มีคนมาทำให้อยู่ข้างหน้า นี่อันนี้เนื้อที่เขากำลังจะทำให้อุ้ม What it is?
あ、ポテロ。
อ๋ออันนี้คือมันฝรั่ง
ね、失礼します。
ว้าวมีค็อกเทลกุ้งด้วยระหว่างรอเราก็กินออเดิร์ฟนี่ไปก่อน เขาเริ่มจากการใช้เนยผัด ใส่เยอะๆเลยไอ้อ้วนๆนะอุ้มชอบ หยิบเนื้อมาแล้วโอ้ เนื้อให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่อุ้มเลือกขนาดไซส์ M นะ ยังเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ อันนี้ของอุ้ม หมดกระทะนี่เลย เขาใส่อะไรมาด้วยเนี่ยลองเอาตะเกียบชิมดูดีกว่า เป็นเหมือนแบบหอมซอยอ่ะ เธอกินใส่ในนี้เลยเหรอโห ชิมเลยนะ ไม่เหนียวเลยอ่ะเนื้อนุ่มกัดไปแล้วขาดเลยอ่ะ นี่ตอนนี้เขากำลังขนมปัง ก็คือเมื่อกี้ตอนที่เขาบอกว่าให้อุ้มเลือกข้าวหรือว่าขนมปังอุ้มก็เลือกเป็นเบรดเป็นขนมปังอันนี้
ステーキ OK？
โอเค โอเคมาก อร่อยมาก โออิชิ
あ、I got.
เขาเสร็จแล้วเขาก็เลยขอตัวไปก่อนก็คือให้อุ้ม enjoy eating กินให้ อร่อยอร่อยโอ้ย น่ากินไปหมดเลยอยากจะกินทุกอันเลยทั้งมันทั้งเนื้อทั้งขนมปังอย่างนี้นะพรุ่งนี้ดำน้ำได้อีกทั้งวันเลย ไหนลองกินแบบไม่ต้องจิ้มบ้าง อุ้มชอบแบบไม่จิ้มมากกว่า เนื้อเขาอร่อยแล้วอ่ะเนื้ออร่อยอย่างเดียวก็ไม่บอกน้องจิ้มแล้วก็ให้ ขนมปังนุ่มดิอร่อยเลย ขอขนมปังอีก2 แถวได้ไหม อร่อยเหลือเกินเข้าใจปะว่ายิ้มแก้มปิเป็นไง แต่ยิ้มให้ดู ปิมั้ย มีความสุข อิ่มแล้วโอ้โหเพื่อนๆอุ้มอยากจะบอกนะว่าโปรแกรมวันนี้เป็นวันที่อุ้มชอบมากๆเลยสนุกตั้งแต่เช้าจนบ่ายจนตอนเย็นนี่มาทั้งอิ่มแล้วก็อร่อยด้วยโปรแกรมวันนี้ลงตัวสุดๆเลยอุ้มชอบมากถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนดูอุ้มนะคะแล้วก็อยากจะเที่ยวแบบอุ้มแบบนี้นะมันสามารถทำได้จริงแล้วก็ทำตามแบบที่อุ้มทำได้เลยนะแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะอุ้มยังคงเที่ยวต่อที่โอกินาวาแต่ว่าจะไปที่ไหนแล้วก็สนุกยังไงนั้นติดตามได้นะสัปดาห์หน้ากับ Majide Japan ญี่ปุ่นคุณก็เที่ยวได้จริงทางช่องแบงค์ Channel นะคะทุกวันพฤหัส 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้อุ้มต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วรู้สึกว่าน้ำยังอยู่ในหูอยู่เลยเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ